พูดดีเข้าใจง่าย พูดร้ายเข้าใจยาก โดยหลวงพ่อชาสุภัทโท คนที่ฉลาดแล้ว สอนไม่มากหรอก ถ้าคนไม่ฉลาด สอนมากแค่ไหนก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่มันเกี่ยวกับคนสอนด้วยนะ โดยมาก คนเราเวลาไม่สบายใจจึงสอน อย่างเราจะสอนลูกเรา เราโกรธแล้วจึงสอน มันก็ด่ากันเท่านั้นแหละ ไม่ยอมสอนกันดีๆหรอก ก็คนใจไม่ดีไปสอนกันทำไม อาตมาว่า อย่าไปสอนในเวลานั้น ให้ใจมันสบายก่อน มันจะผิดอย่างไรก็เอาไว้ก่อน ให้มันใจดีๆซะก่อน นี่โยมจำไว้นะ อาตมาสังเกต โยมสอนลูกแต่เวลาโมโหเท่านั้นแหละ มันก็เจ็บใจละสิ เอาของไม่ดีให้เขา เขาจะเอาทำไม ตัวเราก็เป็นทุกข์ ลูกเราก็เป็นทุกข์ นี่มันเป็นอย่างนี้ คนเรามันชอบดีๆทั้งนั้นแหละ แต่ความดีเราไม่พอ ให้ความดีมันไม่เป็นเวลา ไม่รู้จักบทบาท ไม่รู้จักกาลเวลา มันก็เป็นไปไม่ได้ อันนี้ก็เหมือนกันฉันนั้น อาหารที่มันอร่อย เราต้องทานทางปาก มันจะเกิดประโยชน์ ลองเอาเข้าทางหูสิ มันจะเกิดประโยชน์ไหม อาหารอร่อยๆ จะมีประโยชน์ไหม คนเรามันมีประตูเหมือนกันนะ ต้องเข้าหาประตู ทุกคนก็เป็นอย่างนั้น เรื่องไม่ฉลาดรักษาใจจึงกวัดแกว่งไปตามอารมณ์ เปรียบน้ำฝนมันเป็นน้ำที่สะอาด มันจะมีความใสที่สะอาดปกติ ถ้าหากเราเอาสีเขียว สีเหลืองใส่เข้าไป น้ำมันก็เป็นสีเหลืองสีเขียว จิตใจเรานี้เช่นกัน ฉันนั้น เมื่อมันถูกอารมณ์ที่ชอบใจ ใจมันก็สบาย ถูกอารมณ์ที่ไม่ชอบใจ ใจมันก็ไม่สบาย เหมือนกับใบไม้ที่มันถูกลม มันก็กวัดแกว่งเอาแน่นอนไม่ได้ ดอกไม้ผลไม้ มันก็ถูกลมเหมือนกัน ถูกลมมาพัด มันก็ตกไปเลย ไม่มีสุข จิตใจมนุษย์เรานี่ก็เหมือนกัน ถูกอารมณ์มาพัดไป ถูกอารมณ์มาฉุดไป มาดึงไป ตกไป ก็เหมือนกันกับผลไม้ เรื่องผิดในถูก เราเห็นแล้วว่า ถ้วยใบนี้เอาไว้ที่ไหนมันก็ต้องแตก จานนี้เอาไว้ที่ไหนมันก็ต้องแตก แต่เราต้องสอนเด็กว่า ล้างให้มันสะอาด เก็บไว้ให้ดี เราต้องสอนเด็กอย่างนี้ ตามสมมติอย่างนี้ เพื่อเราจะได้ใช้ถ้วยนี้นานๆอันนี้เรารู้จักธรรมะเอาธรรมะมาปฏิบัติ ก็เห็นว่าอันนี้มันจะแตกอยู่แล้ว เราบอกว่าช่างมันเถอะลูก กินแล้วก็ไม่ต้องล้างมันหรอก จะตกก็ช่างมันเถอะ ไม่ใช่ของเราหรอก เอาทิ้งไว้ที่ไหนก็ได้ มันจะแตกอยู่แล้ว อย่างนี้ก็เป็นคนโง่ไป ถ้าเราเป็นผู้รู้สมมุติอันนี้ เมื่อมันเจ็บไข้ ก็หาหยูกหายาให้มันกิน เมื่อมันร้อน ก็อาบน้ำให้มัน เมื่อมันเย็น ก็หาความอบอุ่นให้มัน เมื่อมันหิว ก็หาข้าวให้มันกิน แต่ถ้าเรารู้ว่า ให้ข้าวมันกินมันก็จะตายอยู่ แต่ในเวลานี้ยังไม่ถึงคราวจะตาย เหมือนถ้วยใบนี้ยังไม่แตก ก็ต้องรักษาถ้วยใบนี้ ให้มันเกิดประโยชน์เสียก่อน เรื่องแยกแล้วยุ่ง ตัวปัญญากับตัวสมาธินี้ เมื่อเราพูดแยกกันออก คล้ายๆกับคนละตัว จริงๆมันตัวเดียวกันนั่นเองแหละ ตัวปัญญามันเป็นเครื่องเคลื่อนไหวของสมาธิเท่านั้น มันจะออกจากจิตนี่แหละ แต่มันแยกกันออกไป มันเป็นคนละลักษณะ เหมือนมะม่วงใบนี้ ลูกมะม่วงใบนี้มันเล็กๆแล้วมันก็โตขึ้นมาอีก แล้วมันก็สุก แล้วมันจะเน่า มะม่วงใบนี้ก็คือมะม่วงใบเดียวกัน มันเล็กก็ใบนี้ มันโตขึ้นมาก็ใบนี้ มันสุกก็ใบนี้ แต่มันเปลี่ยนลักษณะ อาการอย่างหนึ่ง ท่านเรียกว่าสมาธิ อาการอย่างหนึ่งท่านเรียกว่าปัญญา ความเป็นจริง ศีลสมาธิปัญญา นี่คือของอันเดียวกันไม่ใช่คนละอย่าง เหมือนมะม่วงใบนี้ใบเดียวกัน เรื่องกระมังรั่ว การทำบาป แล้วบำเพ็ญบุญปิดช่องมันเสีย ก็เหมือนกับหม้อมันรั่ว ปิดช่องมันรั่ว แล้วเทน้ำใส่กระมังรั่ว ก็อุดรูรั่วมัน แล้วเทน้ำใส่ เรียกว่าก้นกระทะไม่ดี ก้นหม้อไม่ดี การละบาปของเรายังไม่ดี ทำบุญลงไป มันก็ยังรั่ว เทน้ำใส่ลงไป มันก็ยังรั่วออกไปหมด จะเทใส่ลงไปทั้งวัน มันก็ยังซึมรั่วออกไปทีละน้อย น้ำก็เหือดแห้งไปหมด ไม่สำเร็จประโยชน์ สมความต้องการของเราได้ เรื่องกะละมังคว่ำ เมื่อเราละบาปแล้ว บำเพ็ญบุญ เพิ่มเข้ามาทีละน้อย ก็มีหวังที่บารมีจะเต็มได้ เหมือนกะละมังที่ตั้งหงายอยู่กลางแจ้ง แม้ฝนจะตกมาใส่ทีละหยดทีละหยด มันก็มีโอกาสที่จะเต็มได้ เมื่อเราทำบุญแต่ยังไม่ละบาป ก็เหมือนกับเราเอากะละมังไปคว่ำไว้กลางแจ้ง ฝนตกลงมาถูกก้นกะละมังเหมือนกัน แต่มันถูกข้างนอก ไม่ถูกข้างใน น้ำก็ไม่มีโอกาสที่จะเต็มกะละมังได้ เรื่องผู้มีสติ เรื่องของศาสนานี้ก็คือเรื่องให้ปล่อยวางตัวออกจากกรงนั่นเอง ที่เรามาปฏิบัตินี้ก็เพื่อแก้ปัญหา หัวใจพระพุทธศาสนาสอนว่า ไม่ให้ทำความผิด แล้วก็ทำจิตให้เป็นกุศล แล้วก็จะเกิดปัญญา แต่ทุกวันนี้ทำบุญกันมาก แต่การละบาปนั้นไม่มีใครทำ ความจริงต้องละบาปก่อน จึงจะบำเพ็ญบุญ ถ้าบาปไม่ละ จะเอาบุญไปไว้ที่ไหน ไม่มีที่จะอยู่หรอกบุญน่ะ ทุกวันนี้พวกเราขาดการภาวนา ขาดการพิจารณา จึงไม่ได้ข้อประพฤติปฏิบัติ เมื่อไม่ได้ปฏิบัติ มันจึงแก้ปัญหาไม่ได้ ที่พระพุทธศาสนาจะมีอำนาจช่วยได้ นั่นก็เพราะเราเอาธรรมะนั้นมาปฏิบัติให้ถูกต้อง ผู้ใดมีสติอยู่ทุกเวลา ผู้นั้นก็ได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าเมื่อตามองเห็นรูป ก็เป็นธรรมะ หูได้ฟังเสียง ก็เป็นธรรมะ จมูกได้กลิ่น ก็เป็นธรรมะ ลิ้นได้รส ก็เป็นธรรมะ ธรรมารมณ์ที่เกิดขึ้นกับใจ นึกขึ้นได้เมื่อใด เป็นธรรมะเมื่อนั้น ฉะนั้นผู้มีสติจึงได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอน มันมีอยู่ตลอดเวลา เพราะอะไร เพราะเรามีความรู้อยู่ ในเวลานี้เราจึงเรียนอยู่กลางธรรมะ จะเดินไปข้างหน้าก็ถูกธรรมะ จะถอยไปข้างหลังก็ถูกธรรมะ ท่านจึงให้มีสติ ถ้ามีสติแล้ว มันจะเห็นกำลังใจของตน เห็นจิตของตน ความรู้สึกนึกคิดของตัวเองเป็นอย่างไร ก็ต้องรู้ รู้ถึงที่แล้ว ก็รู้แจ้งแทงตลอด เมื่อมันรอบรู้อยู่เช่นนี้ การประพฤติปฏิบัติ มันก็ถูกต้องดีงามเท่านั้นแหละ เรื่องเดินสายกลาง ความอยากอย่างแรงกล้าที่จะหลุดพ้นหรือรู้แจ้งนั้น จะเป็นความอยากที่ขวางกั้นการหลุดพ้น พยายามมากเกินไปแต่ขาดปัญญา เป็นการเคี่ยวเข็ญตนเอง ไปสู่ความทุกข์ยากโดยไม่จำเป็น เดินสายกลาง คือสงบ วางสุข วางทุกข์ เรื่องกราบเพื่อฝึกฝนตนเอง การกราบนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก เป็นรูปแบบซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติ การกราบนี้ต้องทำให้ถูกต้อง ก้มลงจนหน้าผากจรดพื้น วางศอกให้ชิดกับเข่า ฝ่ามือทั้งสองกราบอยู่ที่พื้น ห่างประมาณ3 นิ้ว กราบลงช้าๆ มีสติ รู้อาการของกาย การกราบช่วยแก้การถือตัวของเราได้เป็นอย่างดี เราควรกราบบ่อยๆ เมื่อท่านกราบ3 หน ท่านควรตั้งจิตระลึกถึง คุณของพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ นั่นคือคุณลักษณะแห่งจิตอันสะอาด สว่างและสงบ ดังนั้น เราจึงอาศัยรูปแบบนี้ฝึกฝนตนเอง กายและจิตจะประสานกลมกลืนกัน อย่าได้หลงผิดไปจับตาดูว่า ผู้อื่นกราบอย่างไร ถ้าสามเณรน้อยดูไม่ใส่ใจ และพระผู้เฒ่าดูขาดสติ ก็ไม่ใช่เรื่องที่ท่านจะตัดสินใจ บางคนอาจจะสอนยาก บางคนเรียนได้เร็ว บางคนเรียนได้ช้า การพิจารณาตัดสินผู้อื่น มีแต่จะเพิ่มความหยิ่งทะนงตน จงเฝ้าดูตัวเองกราบบ่อยๆ ขจัดความหยิ่งทะนงตนออกไป ผู้ที่เข้าถึงธรรมะได้อย่างแท้จริงแล้ว ท่านจะอยู่เหนือรูปแบบทุกๆอย่างที่ท่านทำ ก็มีแต่การอ่อนน้อมถ่อมตน เดินก็ถ่อม ฉันก็ถ่อม ขับถ่ายก็ถ่อม ทั้งนี้ก็เพราะว่า ท่านพ้นจากความเห็นแก่ตัวเสียแล้ว เรื่องการปล่อยวาง โยม ไม้อันที่อาตมาถืออยู่นี่นะ มันสั้น หรือว่ามันยาว ไม้อันนี้ ธรรมชาติแท้ๆของมันมีแค่นี้ เท่านี้ มันไม่สั้นแล้วก็ไม่ยาว ความต้องการที่จะให้ไม้นี้มันสั้นเข้า หรือยาวออก นั่นแหละทุกข์ ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเรายอมตามธรรมชาติที่มันเป็นอยู่ ยอมที่ไหน ทุกข์ก็ไม่เกิดที่นั่น สมมุติว่าวันนี้ โยมหาเงินได้100 บาท ธรรมชาติของมันแค่100 บาท จะอยากให้ได้มากกว่านั้นก็ไม่ได้ จะอยากให้ได้น้อยกว่านั้นก็ไม่ได้ หาได้50 บาท ธรรมชาติของเขาก็แค่นั้น หาไม่ได้เลย ธรรมชาติของมันก็เท่ากับหาไม่ได้เลย ยอมตามธรรมชาติที่มันเป็นทุกอย่าง ทุกแห่ง ทุกข์ก็ไม่เกิด ธรรมชาติอย่างนี้ปฏิบัติที่ไหนก็ได้ เวลาใดก็ได้ ใครๆก็ปฏิบัติได้ ปฏิบัติเมื่อไหร่ที่ไหน ทุกข์ก็ไม่เกิดเมื่อนั้นที่นั่น โยม อีกอย่างหนึ่ง สมมุติว่าถ้าเราจะปลูกต้นไม้ อันดับแรก เราต้องเตรียมดินให้ดี ขุดหลุมกว้างเมตร ลึกเมตร คลุกดินด้วยปุ๋ยคอกอย่างดี แล้วจึงปลูกต้นไม้ลงไป เมื่อปลูกแล้ว เราต้องคอยดูแล โดยหมั่นรดน้ำ พรวนดิน ดายหญ้า และล้อมรั้วกันอันตรายให้ หน้าที่ของเรามีเพียงแค่นี้ ทำให้ครบ ทำให้ดีที่สุด ส่วนผลที่ต้นไม้จะให้นั้น บางชนิด1 ปีให้ผล บางชนิด3 ปี 5 ปี 10 ปี นั่นเป็นเรื่องของเขา เป็นเรื่องของต้นไม้เขาเอง โยมอย่าลืมนะ หน้าที่ของเรานั้น ทำเหตุให้ดีที่สุดเท่านั้น ส่วนผลที่จะได้รับเป็นเรื่องของเขา ถ้าเราดำเนินชีวิต โดยมีการปล่อยวางเช่นนี้แล้ว ทุกข์ก็ไม่รุมล้อมเรา ธรรมะอย่างนี้ ใครๆก็ปฏิบัติได้ ปฏิบัติที่ไหนก็ได้ ปฏิบัติเมื่อไหร่ก็ได้ เรื่องเถาวัลย์ เด็กๆก็เหมือนกับเถาวัลย์นั่นแหละ เมื่อเถาวัลย์เกิดขึ้นณที่ใด มันจะต้องหาต้นไม้ที่จะเลื้อยขึ้นไปเสมอ ในเมื่อต้นไม้ต้นหนึ่งอยู่ใกล้ 15 เซนติเมตร ถ้าอีกต้นหนึ่งอยู่ห่าง 10 เมตร คุณว่ามันจะเลื้อยขึ้นต้นไหน มันก็จะเลื้อยขึ้นต้นที่อยู่ใกล้ที่สุดนั่นแหละ ต้นที่อยู่ห่าง 10 เมตรโน่น มันคงไม่เลื้อยไปหรอก เพราะมันไกลเกินไป ฉะนั้น ครูเป็นผู้ใกล้ชิดของเด็กๆทั้งหลาย เป็นผู้ที่เด็กๆทั้งหลาย จะถือเอาเป็นแบบอย่าง จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการประพฤติจรรยามารยาท เครื่องละเว้น เครื่องบำเพ็ญให้เด็กดู อย่าสอนเขาแต่ปาก การยืน การเดิน การนั่ง การเคลื่อนไหว การพูดจาอะไรทุกอย่าง เราต้องทำให้เป็นการสอนเขาทั้งนั้น เด็กๆเขาจะทำตาม เพราะเด็กนั้นไว เขาไวกว่าผู้ใหญ่ เรื่องธรรมะคือความพอดี ความดีความชั่วทั้งหลาย มันล้วนแต่เกิดในหน้าที่การงานทั้งหลายของเรานั่นเอง ดีก็เกิดที่ทำดีนั่นเอง ชั่วก็เกิดที่ทำชั่วนั่นเอง ฉะนั้น อย่าไปอิจฉาพยาบาทกัน ข้อสำคัญ ให้ทำใจให้เกิดตัวพอขึ้นมา ธรรมะ คือความพอดี